สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับนานาครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับผมผมช่องพงศักดิ์แสงเสน Channel เนาะครับมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนาะพี่น้อง อ่าแซ่บๆเนาะครับเจ้านี้อ่าอยู่ในขายอยู่ในชุมชนเนาะครับอยู่ อ่าติดถนนดำอยู่หนองอ่าหนองแหนหมู่เจ็ดเนาะครับอ่าร้านชื่อร้านเพิ่นร้านแม่ลาเนาะครับพี่น้อง นี่เนาะครับ แซ่บๆเนาะครับพี่น้องแล้วก็มีเมี่ยงพร้อมพี่น้อง อ่าเดี๋ยวผมสิค่อยให้พี่น้องเบิ่งไปแต่ละอย่างเนาะครับนี่ผมเอามา อ่า กินเทื่อที่สองเนาะพี่น้องผมเฮ็ดอ่าตัวนี้ซื้อเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็มาแต่งเครื่อง นี่พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่ง น้ำจิ้มซื้อเพิ่นมาจะได้มาทำนี่เนาะพี่น้อง แล้วก็มีอ่าใบชะพูเนาะครับพี่น้องใบเลือดนั่นล่ะ แล้วก็มาเครื่อง ก็มีกระเทียมหัวหอมมีพริก มีตะไคร้มีบักนาวเนาะพี่น้อง มีข่าเนาะครับ นี่เครื่องปรุงของผมผมย้านบ่พอเนาะพี่น้อง ก็เลยเอามาอีกพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกันเลยครับ เครื่องปรุงเพิ่นแถมมาให้ครับพี่น้อง มีผัก ใส่จานไว้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องครับมากินก๋วยเตี๋ยวกับ อ่า เมี่ยง ผมมากินเทื่อที่สอง ครับอ่ากับผมครับกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆพี่น้อง นี่เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวกับอ่าเส้นกับพวกอ่า ไก่ตุ๋นเนาะครับไก่ต้มพวกเลือดไก่พวกอ่า เครื่องของไก่เนาะครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ ใส่น้ำซุปก่อนเนาะพี่น้อง บ่มีหม้องวางครับเออร้อนร้อน ร้อนร้อน น้ำซุปก็แซ่บอยู่แล้วเนาะครับ แต่ว่าเขาก็ ผมสำหรับผมก็ว่าแซ่บอยู่แล้วก็ปรุงคือเก่าครับพี่น้องแซ่บครับปรุงคือเก่าครับ นัวแซ่บหอม เครื่อง ก๋วยเตี๋ยวเนาะครับนี่ เบิ่งเส้นครับพี่น้อง อืมหอม กระเทียมเจียวหอมครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระพี่น้องหอมแบบออกแบบว่า เป็นกลิ่นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเลยพี่น้อง อืม แซ่บครับแซ่บ ใส่น้ำใส่น้ำส้มครับ ใส่น้ำตาลครับพี่น้อง สำหรับอ่า บางคนเพิ่นก็อ่าผู้ลางคนบ่ปรุงก็ได้นะพี่น้อง แซ่บแรง แต่ว่าหอม ครับผมมักปรุงครับ มักมักรส อ่าเผ็ดเผ็ดพี่น้องเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะครับ น้ำปลาของผมเองครับพี่น้อง อืม แซ่บครับแซ่บ พริกพริกผงพริกป่นครับ ใส่ลงไป น้ำตาลเพิ่มอีก ใส่ลงไปอีกครับ ใส่จน จนกว่าสิถึกปากเราเนาะครับพี่น้อง รสชาติที่ถือรสชาติที่เรามักเนาะครับ ใส่ลงไปก่อนครับ แซ่บแล้วครับ มาเด้อพี่น้องเด้อกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแซ่บๆครับ กับอ่าเมี่ยง เดี๋ยวเมี่ยงที่ห่อให้พี่น้อง กินให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ มะระครับพี่น้อง เลือดไก่ครับ อืม เลือดไก่ตอนใหญ่ๆครับพี่น้อง เลือดไก่บ่มีกลิ่นเลยครับ เส้นนุ่มๆพี่น้อง กับน้ำซุปแซ่บๆครับ ถั่วงอก หวานๆกรอบๆมันๆครับ มะระขมๆหวานๆพี่น้อง เป็นยาครับแซ่บ ขมหวาน มันครับ อืม ใบโหระพาครับพี่น้อง หอมๆครับ สดๆพี่น้อง กินหลายๆร่างกายจะได้แข็งแรงครับเป็นสมุนไพร อืม เข้ากันคักครับ กับก๋วยเตี๋ยวหอมๆครับ ก๋วยเตี๋ยวแม่ลานะครับพี่น้อง อยู่บ้านหนองแหนหมู่เจ็ดครับอยู่ติดถนนดำ อยู่ทางผ่านบ้านพี่น้อง จากถนนผ่านนะผ่านชุมชนนะครับถนนดำ อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใด มื้อใดอั่น อ่า สิพาพี่น้องไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อแซ่บๆเนาะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าเนาะครับพี่น้อง พาไปกินก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแซ่บๆครับ อยู่อั่นอยู่หมู่หนึ่งครับ ก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แซ่บๆเนาะครับพี่น้องเนื้อสดเนื้อตุ๋น อยู่ที่ถนนดำคือกันเนาะครับพี่น้องทาง ถนนผ่านหมู่บ้านผ่านชุมชนเนาะครับ อยู่ตรงเหนือหมู่หนึ่งครับ ว่ามื้อใดสิพา พ่อแม่พี่น้อง ไปกินเนาะครับมื้อหน้า มาแต่นาพี่น้อง ซื้อพันธุ์นั่น ปลูกไปเอาไปนาไปปลูกไว้ให้งัวครับ ไปปลูกไว้จะเอาพันธุ์พี่น้อง ไว้จะเอาพันธุ์ขยายพันธุ์นะครับ มาแต่เฮ็ดเวียกพี่น้องครับ มัน เอาซื้อหญ้ามา สองร้อยเงินพี่น้อง บ่คันรวมค่าส่งร้อยห้าสิบบาท ร้อยกว่าบาทพี่น้องค่าส่ง สองร้อยเงินจะได้อยู่สี่ร้อยทอนอยู่ทอนละ ห้าสิบตังค์ครับ ผมได้มาน้อยราคา ทอนละห้าสิบตังค์ สี่ร้อยทอนเพิ่นก็แถมนำหกสิบทอนพี่น้อง รวมค่าส่งพร้อมก็ สามร้อยแปดสิบบาทเนาะครับ เป็นหญ้าพันธุ์นั่น เนเปีย อ่า อ่าจักรพรรดินะอ่านรกป่ะพี่น้องนรกจักรพรรดิเนาะครับ ลำต้นเพิ่นจะอ่อน น้ำหนักเพิ่นก็ดีเนาะครับ ต้นยาวต้นใหญ่สูงเนาะครับพี่น้อง ว่ากินดีเนาะครับ ว่าควายพวกปลาจังซี่เนาะครับ แพะแกะ สร้างมานี่ก็กินดีเนาะครับ น้ำหนักเพิ่นดีพี่น้อง แล้วก็โปรตีนเพิ่นก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ขึ้นเนาะพี่น้องโปรตีนเพิ่น น่องไก่ครับพี่น้อง น่องไก่ต้มไก่ตุ๋นพี่น้อง ไปเปื่อยแซ่บๆหอมๆ เมื่อก่อนผมก็ไปบ้าน หญ้าไว้ประมาณสองงานพี่น้อง หญ้าตัวนั้นจะเป็นหญ้า หญ้าอิหยังเนาะหญ้าเอาในเอาเอาในเพิ่นมาหว่านพี่น้อง อิหยังก็รู้ รู้สี่บ่เนาะพี่น้อง เอออิหยังนี่ล่ะรู้สี่ เอาในหญ้า ไปซื้อมาสองกิโล เพิ่นมาว่าสองกิโลนี่ ใส่ อันในเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์หญ้าเนาะพี่น้อง สองถึงสี่สองถึงสี่โลพี่น้องต่อไร่ ผู้เพิ่นขายเพิ่นบอกเนาะครับ ผมก็ ซื้อกับเพิ่นไปสองโล ก็เนื้อที่ก็บ่เกินสองไร่หรอกครับผมหว่านอยู่ข้างคอกงัวเนาะพี่น้อง เพราะว่า มันอ่าผมปลูกไว้ ก็หลายอย่างอยู่ว่า บ่ทันได้ มีเนื้อที่ปลูกครับพี่น้อง มันได้จับที่ปลูกพอดีก็ จะปลูกอยู่ที่เจ้าของเนาะครับ ไร่หนึ่งเอาเอาไปปลูกไว้ เก้าเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดหลุม หลุมละห้าท่อนหกท่อนพี่น้อง ไปปลูกไว้ให้งัวไว้จะเอาพันธุ์เนาะพี่น้องก็ซั่วสิฮอดยามหน้าเจ้าของปลูกเนาะพี่น้อง ยามเวลาเจ้าของปลูก ก็ จะจั่งกันคิดไว้นะพี่น้องผมคิดไว้ คิดไว้ก็เลยเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนะครับ ถ้าบ่มีหยังคลาดเคลื่อนเนาะครับคิดว่าบ่คลาดเคลื่อนดอกเพราะว่าถ้าตัวเราศรัทธาจั่งใดเราก็ว่าดี ก็ว่าเป็นรายว่าดีกับเอ่อ ครอบครัวเจ้าของครับ ว่ามันจะเป็นรายได้เสริมเราก็เลยต้องเลยต้องเฮ็ดเนาะครับเป็นอาชีพที่เรามัก แล้วก็เป็น สิ่งที่เราขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวปัญหาหลายๆอย่างจะตามมาครับ เรื่องเงินแหน่เราได้ซื้อเพิ่นแหน่ ได้ซื้อ ได้ หลายๆอย่างเนาะพี่น้อง ว่าสิไปเอา เอาไปเฮ็ดไว้ถ้าเอาพันธุ์เนาะครับไว้ถ้าปลูกไร่หนึ่งเนาะครับ เอาพันธุ์ไว้ถ้าปลูกไร่หนึ่ง ที่ผมเอาไปไปปลูกไว้ให้งัวกับไว้ถ้าเอาพันธุ์มื้อนี้ ไว้ถ้าขยายพันธุ์หนึ่งไร่เนาะครับ อยู่ในที่ผมอ่าหม้อง แปลงเจ็ดไร่นั่นน่ะพี่น้องอ่าหม้องปลูกอ้อยแปลงเจ็ดไร่อยู่บ้านนาประเสริฐนั่นล่ะ หม้องที่เหลือหม้องที่ดำนาปีนี้ล่ะ หม้องที่ดำนาปีนี้ล่ะ อัน หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วผมก็สิเอาพันธุ์อยู่นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็สิได้สามสี่เดือนพอดี ผมก็จะเอาลงปลูกหนึ่งไร่หนึ่งนะครับแล้วผมจะเอา ไร่หนึ่งอั่นจะไว้ให้งัวนำ บ่คันหนึ่งได้แบ่งขายเนาะครับ อ่า ก็คิดว่าจั่งเว้าจั่งจั่งว่ากันเนาะ เรื่องผู้ใดอยากได้พันธุ์นำผมไปต่อ ในอีกสี่เดือนข้างหน้าเนาะครับ เพราะว่าสี่เดือนข้างหน้าบ่พอดอกพี่น้องก็อีกประมาณเจ็ดแปดเดือนพู้นล่ะ เพราะผมสิปลูกเอาพันธุ์ไว้ไร่หนึ่ง ต้องปลูกในเนื้อที่ไร่หนึ่งก่อน อยู่หั้น จั่งสิเอาไปปลูกเอาเอาเอาพันธุ์นั้นไปปลูกกันในเนื้อที่เจ็ดไร่เนาะพี่น้อง เจ็ดไร่ เอาเอาเอาพันธุ์จากไร่หนึ่งเอาไปปลูกเจ็ดไร่เนาะครับ อ่าเป้าหมายผม ก็ประมาณนั้นครับพี่น้อง ครับเอาไว้แต่ เอาให้งัวเจ้าของกินนำเนาะพี่น้อง แล้วก็เจาะบาดาลระบบน้ำเนาะครับ ให้ทั่วถึงอยู่ในแปลงเจ็ดไร่ของเรานะครับ เพราะแปลงสิบสี่ไร่พอผมมีน้ำอยู่แล้วเนาะพี่น้อง แปลงสิบสี่ไร่มีแต่ปลูกแปลงพื้นที่ปลูกซื่อๆก็มีน้ำอยู่แล้วมีมีปุ๋ยมีฝุ่นอยู่แล้วแต่เอาแรงเราไปเฮ็ดซื่อๆก็แบ่งพื้นที่ปลูกซื่อๆ แปลงที่ผมว่าสิไปปลูกหญ้าเจ็ดไร่อั่น บ่คันมีน้ำพี่น้องแล้วก็ยังอยู่สัญญาเช่าอ้อยอยู่ไร่ละสองพันบาทอยู่พี่น้องเพิ่นขุดต่อให้นำครับ ไร่ละสองพันบาทเพิ่นเอาต่อเอาให้นำ <coughs> เดี๋ยวนี้ก็ ติดต่อมาหาผมได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดมีที่อยากให้เช่าอ้อยเป็นป่ายูคาเก่าก็เช่าครับไร่ละสองพัน เป็นนั่นตัวเป็นพื้นในพื้นที่ทำการเกษตรเด้อครับพี่น้อง ในพื้นที่ทำการเกษตร ก็ตัวมาได้ครับ มีค่าคอมให้นำอืมค่าคอมให้นำพี่น้อง ก็จั่งมาโทรมาถามกันค่าคอมเด้อ ไร่ในไร่ละ เรียกว่าเป็น ป่า เพิ่นบ่เตรียมที่บ่ทันแล้ว เป็นแต่ว่าเป็นพื้นที่ทำงานเกษตรเด้อพี่น้อง เป็นป่าปาล์มป่ายาง ที่จะเปลี่ยนอ่าแนวเฮ็ดหรือว่าพี่น้องมีเหตุผลอิหยังหลายหลายอย่าง หรือจะเป็นป่ายูคาหรือจะเป็นป่าไม้ อ่า อ่า ที่พี่น้องบ่ทันได้สาวออกทำกินอยู่หรือว่าในกระบวนการบ่ทันได้มีเงินมีเก็บไว้ไม้ไว้ถ้าเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังหลายหลายอย่างก็เป็นพื้นที่ทำการเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ ที่ อ่าเจ้าหน้าที่ชุมชนเพิ่นให้เฮ็ดกับทางการเพิ่นให้เราเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง อืมประมาณนั้นครับ เจ้าหน้าที่อยู่ในพื้นที่เราที่เราไปขออนุญาตเพิ่นเพิ่นให้เรา สามารถเฮ็ดได้นะครับเพราะว่าเราต้อง เอามาเตรียมที่ทำการเกษตรหรือว่าอ่า ไว้ถ้า เอ่อ ถ้ากินครอบครัวเจ้าของหรือว่า ปลูกไว้ถ้าขายไว้เป็นรายได้เสริมเนาะครับ ยามเรามีโอกาส ยามเรากำลังเราพร้อมหั้นล่ะครับ ก็ช่วยได้บางอย่างเนาะมันก็ช่วยเราได้ ค่อยเฮ็ดค่อยหาไปครับ ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างค่อยแปลงค่อยหาเนาะพี่น้องเนาะ อืมมามาชิมอันนี้พี่น้อง ครับพี่น้องกระเทียม ตะไคร้เนาะครับ กระเทียมตะไคร้ หัวหอม อืม ข่า พริกเนาะพี่น้องพริกสดเนาะครับนี่ มะนาวเนาะครับมะนาว ใส่เข้าไป แล้วก็ห่อไว้พี่น้อง ห่อไว้เสร็จแล้วครับกัดก้นน้ำตรงน้ำจิ้มนะครับ อืม โอ้ขี้ปัวเด้ถ้าตันไตหน่อยเด้เนาะพี่น้องกัดก้นตรงยางดูด จั่งซี้เลยครับ แซ่บครับพี่น้อง เครื่องทุกอย่างยามเรายำ เพิ่นสิมารวมกันเนาะครับพี่น้องหอม อยากกินสมุนไพรเนาะครับอิหยังแหน่ล่ะ ข่า ตะไคร้ บักนาวเนาะครับอืม คำที่สองพี่น้อง แซ่บๆเลยครับ หอมหวานมันพี่น้อง หอมเครื่องสมุนไพรครับ อืม อืมแซ่บพี่น้อง อีกจักคำกันนะ อืม พี่น้องครับ ห่อไว้จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำจิ้มหลายๆครับอืม อืม อีกจักคำกันนะพี่น้อง ว่าจั่งซี้เนาะครับ มีน้ำจิ้มลงหลายๆครับพี่น้อง ใส่ปากเลยครับ อืม อืม อืมเหลืออยู่สองใบครับอีกจักคำกันนะ แซ่บแซ่บพี่น้องทั้งสองอย่างเลยครับ อืมปลาเพีย ปลาอีปลาเพียอีปัวเช็ดปากพี่น้อง อืมเช็ดมือครับเช็ดมือ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม